สวัสดีค่ะ อยู่กับดิฉัน เอ็ม ซี Porsche ค่ะ รับหน้าที่เป็นพิธีกรภายในบูธกิจกรรม hiclass ของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งภายในบูธกิจกรรมของเรานะคะมีความสนุกกันอย่างเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวค่ะ พร้อมรับผลิตภัณฑ์ hiclass The Paris นะคะ กลับไปทดลองใช้กันที่บ้านได้อย่างง่ายดายกันเลยทีเดียวค่ะ และนะคะความหอมของผลิตภัณฑ์ hiclass ของเรานะคะมีความหอมที่เป็นเอกลักษณ์สไตล์ฝรั่งเศสค่ะ ซึ่งมีความหอมเพิ่มมากขึ้นจากปกตินะคะถึง หก เท่ากันอีกด้วยค่ะ ปริมาณในการใช้นะคะเพียงแค่ลูกค้าใช้แค่ครึ่งฝานะคะ สามารถใช้ปริมาณผ้านะคะได้ถึง สิบถึงสิบห้า ชิ้นกันอีกด้วยค่ะ เพิ่มความหอมนะคะให้ยาวนานเพิ่มมากขึ้นถึง เจ็ด วันนะคะให้กับคุณลูกค้าด้วยค่ะ ด้วยเทคโนโลยี Wonder Touch นะคะซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดค่ะ ยิ่งขยับยิ่งหอมนั่นเองค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่เดินผ่านไปผ่านมานะคะอยากที่จะได้ผลิตภัณฑ์ hiclass ของเรานะคะสามารถติดต่อกันได้ที่บูธกิจกรรม hiclass ของเราได้เลยค่ะ และลูกค้าท่านไหนนะคะอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสามารถติดต่อได้ที่บูธกิจกรรมของเรา และนะคะเข้าไปที่ Facebook Fanpage ของเราค่ะนะคะสำหรับรอบนี้ดิฉัน เอ็ม ซี Porsche ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะเดี๋ยวเจอเจอกันรอบหน้ากันอย่างแน่นอนนะคะด้วยเกมที่สนุกสนุกและของรางวัลอีกเยอะแยะมากมายเลยเลยค่ะสำหรับรอบนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะขอบขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ